อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปสอนการทำภาพสร้างเอฟเฟกต์ฟองอากาศลงในภาพ ซึ่งมีขั้นตอนในการทำดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาขณะที่ต้องการ แล้วคลิกที่เครื่องมือ Paint Bucket Tool แล้วกดปุ่ม D เพื่อรีเซ็ตกำหนดสีขาวดำ แล้วเทสีดำลงไปที่กระดาษงาน ขั้นตอนที่ 2 คลิกที่เครื่องมือ Elliptical Marquee Tool กดปุ่ม Shift บวกคลิก สร้าง Selection เป็นวงกลม ขั้นตอนที่ 3 คลิกคำสั่ง Filter Render Lens Far ให้กำหนดค่า Far Center โดยคลิกจุดมุมขวาบน แล้วกำหนดค่า Brightness เท่ากับ 105% Lens Type เท่ากับ 105 mm Prime แล้วคลิกปุ่มโอเค จะได้ผลลัพธ์แสงไฟยังจุดมุมบนขวา ขั้นตอนต่อไปคลิกคำสั่ง Filter Render Lens Far อีกครั้ง กำหนดค่า Far Center คลิกจุดล่างซ้าย Brightness เท่ากับ 105% Lens Type เท่ากับ 105 mm Prime แล้วคลิกปุ่มโอเค ขั้นตอนต่อไปเปิดไฟล์ภาพที่อยู่ในโฟลเดอร์ขึ้นมา คัดลอกเลเยอร์เพิ่มขึ้นโดยคลิกลากเลเยอร์ Background ไปที่ปุ่ม Create a new Layer ก็จะได้เลเยอร์ Background Copy เพิ่มขึ้นมา ขั้นตอนต่อไป คลิกเครื่องมือ Move Tool ลากภาพฟองอากาศไปวางในภาพเด็ก ให้เปลี่ยน Blending Mode ของ Layer 1 เป็น Screen จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Add a Layer Style แล้วเลือก Bevel and Emboss คลิกเลือก Effect Bevel and Emboss กำหนดค่าดังนี้ Style เท่ากับ Pillow Emboss Technique เท่ากับ Smooth Depth 144% Direction เป็น Up Size 16 พิกเซล Soften 4 พิกเซล Angle 52 องศา Altitude 32 องศา Ghost Control แบบ Linear Highlight Mode เท่ากับ Screen Opacity 75% กำหนดสีเป็นสีขาว Shadow Mode Multiply Opacity 75% สีเทา รหัสสี สี่เหลี่ยม E E E B E B โอเค ไปที่เครื่องมือ Add a Layer Style เลือก Effect Gradient Overlay กำหนดค่าดังนี้ Blend Mode เป็น Overlay Opacity 9% สี Gradient เลือกการไล่เฉดสีแบบ Spectrum Style Linear Angle 90 องศา Scale 100% คลิกปุ่มโอเค ต่อไปคลิก กดปุ่ม Ctrl T เพื่อเรียก Free Transform คลิกปรับย่อลงมาเป็นฟองอากาศลูกเล็กๆ แล้วกดปุ่ม Enter ต่อไปคลิกเครื่องมือ Move Tool เพื่อคัดลอกฟองอากาศออกมา ขั้นตอนต่อไปทำซ้ำขั้นตอนที่ 17 ถึง 18 จนกว่าจะได้ฟองอากาศลอยปลิวทั้งภาพตามต้องการ เป็นอันเสร็จสิ้นเทคนิคการสร้างเอฟเฟกต์อากาศใสนะคะ ทั้งหมดที่ท่านได้ชมการนำเสนอไป การทำสอนการทำภาพสร้างเอฟเฟกต์เป็นฟองอากาศ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณโอกาสนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากดิฉันเด็กหญิงณัฐสินีสุขสาลี และเด็กหญิงแสงตะวันเนียมตะเคียน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/3 โรงเรียน IslamSantichon วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ